สหรับวันนี้นะครับก็ชื่องานว่าครับพิโนเมียลคอนเสิร์ตนะครับผมก็เป็นคอนเสิร์ตที่จัดขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองในโอกาสวันเกิดของผมเองด้วยครับผมก็ในปีนี้ก็จัดในทีมฟุตบอลครับเพื่อสนับความอยากตัวเองอยากเตะบอลครับผมจริงอยากเตะบอลมาทั้งปีแล้วครับผมรู้ว่าด้วยความที่เราทำงานเลยครับเราก็เลยอยากจะเอาเอา,เอาฟุตบอลเนี่ยมาเป็นส่วนหนึ่งในงานของเราด้วยไปไปจัดนในสนาม ผมรู้สึกว่าถ้าจับเป็นสนามกีฬาใหญ่ๆเงี้ยผมปัญหามันจะตกไปอยู่ที่เรื่องของเกสครับเพราะงั้นเราจะต้องเชิญเกสอีกทีมละ10กว่าคนซึ่งมันจะหาเง็นมาทางยาก็เลยยอดไซส์มันเหลือขนาดแค่เป็นที่อับผมาคนก็จะยากฟุกบลเข้ามาร่วมกีนมิ้งีันะครับ <c oughs> <c oughs> ผมรู้สึกมันเป็นสิ่งที่อยู่กับผมมาตั้งนานด้วยมัครับผมรู้สึกชอบแล้วก็เป็นสิ่งที่ผมรู้สึกละมากๆอย่างนึ่งก็เลยอยากเอาสิ่งที่ตัวเองรักและชอบมารวมกันในรายการของผมเป็นความพิเศษใหญ่มากของจริงมีมีเคสพิเศษครับผมบอกได้เลยว่าเคสงานนี้เนี่ยเรียกได้ว่าพิเศษทุกคนมากๆนะครับผมทุกคนก็คือแบบระดับของชาวนาของวงการบันเทิงด้วยแล้วก็ทั้งวงการกีฬาวงการเพลงก็คือมาร่วมจอยในคอนเสิร์ตนี้ทั้งหมดเลยครับ แต่ขึคนเยอะมากครับใช่ครับผม,ผมก็อันนี้ <S <S พูดได้แล้วนะครับยังยงเกสเกสอีกทีหนึ่งก็จะเป็นที่รีซอเน,นี้ยครับผมซึ่งทุกคนก็น่าจะรู้อแล้วว่าเขาก็เป็นแบบอดีตทีมชาติแล้วแบบเป็นตัวสโมรสรตัวหลีกมาก็ตื่นเต้นตื่นเต้นมากที่จะได้แบบหลอนกับพี่เขาคนนี้ครับเชิญยาอะไรนะคุณเลเชิญเชิญยากสุดเหรอครับ ไม่มีนะครับใครเป็ิวเร็วสุดครับวีดีโอเร็วสุดครับน่าจะไวมั้งครับใช่ใช่เพราะว่ามันเป็นคนแรกที่เราพูดเรื่องโปรเจกต์นี้กับมันด้วยเพราะว่าเราเรามีโอกาสได้ทํางานด้วยกันมาก่อนอาทิตย์นี้เลยครับเลยเปิดที่มันเลยแล้วพอเปิดปุ๊บมันก็ตกลงเลยก็ดีคือบอกตกลงเลยใช่รู้สึกเด้มาครั้งนี้เพื่อนเราพูดจริงๆพูดที่อยู่บน ดีครับยินดีมากๆสนุกมากครับผมก็คิดว่าน่าจะเป็นอีกแมตทหนึ่งที่แบบพี่แฟนคลับทุกคนน่าจะตั้งหน้าตั้งตามองทุกคนน่าจะอยากเห็นผมเตะบอลกับเพื่อนๆเลยไม่ไปดูเหตุการณ์การกระไรอยากเห็นแบบทีมได้ไหมครับตอนที่แบบว่าแบบใครอยู่ทีมไหนในทีมภาคไหมตอนแรกก็แอบยากนิดนึงครับผมเพราะว่าด้วยความที่แบบเรายังไม่ไม่ชัวร์เรื่องทีมเกสครับว่าทีมเกสเนี่ยจะเป็นใครบ้างเราก็เลยจัดทีมเราก่อน แต่การแล้ว่าพอมาทีมเกสเนี่ยก็อาจจะแบบต้องติดต่อหลายๆคนนิดนึงก็ลเลยอาจจะมีปัญหาเรื่องตัวนักเตะนิดนึงแต่สุดท้ายก็จบมาเป็นทีมนี้ก็เรียกได้ว่ากลายเป็นทีมที่แบบโหดที่สุดเลยเออมาทีมเกสนะไม่ใช่เราครับผมอย่างหลายคนแซวว่าตกลงคือเลือกจากฝีมือหรือจากหน้าตานะับ <laughs> เลอกจากเลอกจากเลอกจากความสนิทแล้วกันครับผม ใช่เพราะว่าเราเราก็มีพี่ๆเพื่อนๆในวงการบันเทิงที่เรามีโอกาสได้เตะบอลด้วยเราก็เลยอยากจะเชิญพวกพี่ๆเขามาเป็นส่วนหนึ่งด้วยเราฟิตแค่ไหนวันนี้ครับฟิตแค่ไหนก็ห่อคิดว่าน่าจะได้อยู่แล้วมั้งครับเต็มร้อยน่าจะสักเจ็ดสิบแล้วกันแต่ดีว่าที่วันนี้ก็มีตัวสำองด้วยเราก็อาจจะแบบผัดๆกันลงวนๆกันลงครับผมอย่างเ่ากันว่าเราจะมีอย่ ีชถ้าในพาร์ทของทีมผมนะครับผมว่าทุกคนน่าจะจริงจังกันมากๆแลแต่ถ้าในพาร์ทของทีมเกสอาจจะเป็นแบบเดินเล่นกันอะไรอย่างนี้ไม่นะแต่ทาทพี่รีซอร์ทเขาจริงจังเลยอะไรครับแต่ว่าพี่รีซอร์ทเนี่ยตอนที่ผมเคยไปเห็นคือพี่รีซอร์ทเขาจะดีตรงที่เหมือนกับเขาจะเพีงใจเพีงใจเพีงใจแบบเหมือนประตูฝั่งผมงครับพอแบบเป็นประตูเป็นแบบคนที่ไม่ใช่นักกีฬาชีพเนี่ยพี่เขาก็จะเลือกที่จะจ่ายให้เพื่อนยิงอย่างเดียวจะไม่ค่อยแบบยิงเอง ว่าถ้ายิงเองยไงก็เข้าครับเออเข้าเลยครับแต่ยิงสักกี่ลูกอะเ้ยครเอาน้อยๆก่อนแล้วกันครับผมสักหนึ่งลูกแล้วกันครับอย่างตับแล้วกันครับผมไมมม่่ไฟยิงเข้าไปลดอันนั้นแน่นอนครับอันนั้นก็แน่นอนก็ตั้งแต่แข่งตั้งแอ่ฟุตซอลก็จะวนๆไปเรื่อยๆครับก็วิ่งๆทั้งสนามนั่นแหละครับผมเหนื่อยก็เดี๋ยวค่อยค่อยเรียกเพื่อนเปลี่ยนออกลองทายสกอร์เล่นๆยังไงเออเท่าไหร่2เม เอาแบบขาดลอยหรือแบบสู <74. S 1> ส Arizona, curtain, ีดีครับอะไรขาดลอยไะ่ได้ไม่ได้ครับไม่ไยิงขาดลอยถ้าถ้าขาดลอยก็น่าจะสักสามสูดละกันแต่ถ้าเอาสนุกสนุกหน่อยก็อาจจะสักสี่สามสองอะไรอย่างเงี้ยน่าน่าจะได้ลุ้นหน่อยครับเปิดไม่ได้ไม่ได้ครนบผมมันได้พักคอนเสิร์ตด้วยใช่ครับผมก็จะมีเป็นช่วงพักคอนเสิร์ตด้วยในช่วงพักคอนเสิร์ตเนี่ยก็จะมีเกสอีกเหมือนกันครับผม คนระก็คนัคนะกูไหมกคนระกครับผมแต่ว่ายังบอกไม่ได้แล้วบอกว่าจะมีใครบ้างรู้สึกเ็นงวลว่าปีนปีนงานเนี้ยเหมือนเดิมแปลี่ยนดีใจมากคือตอนแรกผมคิดว่าถ้าเกิดจัดเป็นเตจฟุตบอลเนี่ยกลัวแบบพี่ี่แฟนคลับเขาไม่อยากมาครับเพราะว่าพี่พแฟนคลับหลายๆคนส่วนใหญ่เขาจะเป็นแบบช่วงในวัยที่แบบทำงานแล้วอะไรอย่างเงี้ยผมซึ่งดูจากทุกคนน่าจะไม่ได้ติดตามฟุตบอลไนอยู่แล้วก็เลยกลัวว่าถ้าเกิดแบบจัดเป็นฟุตบอลแล้วพี่ๆเขาจะเข้ามานั่งเบื่อหรือเปล่าแต่ วัดที่ทุกคนคือแบบแฮปปี้มากทุกคนอยากเห็นแบบผมเตะบอลมาก็เลยดีใจม,มากๆคือทุกคนในการตอบรับจริงครับอีตาแฟนแรงมากนะใช่ครับผมรู้สึกอย่างนี้ดีก็ตกใจมากเลยครับคืออย่างอย่างเมื่อวานตอนที่ผมมีโอกาสได้ถ่ายเป็นคลิปกับทีกแฟนคลับหนึ่งตอนนีงก็คือ ที่แฟนคลับหนึ่งคนหนึ่งคนเนี้ยหลายหลายคนที่เข้ามาต่อต่อชิวถ่ายรูปเนี่ยก็คือเป็นพี่พี่ชาวญี่ปุ่นพี่พี่ชาวจีนก็ชื่อกับมากันเยอะมากเลยเราเป็นคนไทยมากแต่ไม่เคยจะมาเยอะขนาดนี้มาเยอะของขวัญก็เยอะแข่งแน่นที่หัวใชจครับก็เห็นขนไปขนมาขนไปขนมาทีงนี้นครับผมก็ขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะครับสำหรับของขวัญทุกๆชิ้นเลยนะครับผมจะเชื่ไหมวันหยุดปีนี้ก็ยังมี ก็รู้สึกดีใจเนะาะเพราะว่าอย่างที่ทุกคนทราบพี่พี่แฟนขาทราบก็น่าจะแบบรู้กันอยู่แล้วว่าผมฟีดพี่แฟนขาทุกคนคเป็นคนในครอบครัวอยู่แล้ว,วททนนแล้วจากพอทุกทุกคนเขากลับมารวมกันในการมันมันการเป็นครอบครัวใหญ่มันก็เลยทําให้แบบเรารู้สึกอบอุ่นแล้วเวลาเราออกไปโชว์หรือว่าออกมาเตะบอลอะไรอย่างเงี้ยมันก็ะทำให้เราไม่เกรงแล้วก็รู้สึกสนุกไปกัแบบทุกคนอื <c oughs> ครับจะเหนื่อยพ่อแค่ไหนในการแก็บเนี่ยอาจจะครับ พ่อแม่เหรอครับพ่อคุณแม่ก็ขอบคุณขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ละกัละกันนะครับผมที่ดูแลอย่างดีมาตลอดเลยนะครับผมก็วันนี้หวังว่าจะสนุกไปด้วยกันครับพ่อแม่เคยบ่นเหนื่อยนะแกะไหมบงคนด็รู่ค่อยดีเขาปวดแล้วอะไรเลยขาบ้างเหรอคะปกติเขาไม่ค่อยบ่นเหนื่อยแล้วพ่อไม่ใช่เขาบ้างเหรอวันะีกแกะแดกนก็จะมีแค่แบบหูแดงเยอะอะไรเงี้ยผมต้องแบบชวนชวนป้าปญาญามาแกะแกะเนี้ยผมช่วยขัดชวนท่านชวนญาติหมดเลย ใช่ครับใช่เป็นการรวมญาติแก่แพงนี้หรอก็ประมาณนั้นประมาณนั้นเนอะได้ได้ไปชมมาบ้างหรือยังอะไรนะดูมาดิของขวัญข้างหน้าใช่ไหมครับยังไม่ได้เดินออกไปเัญนมาครับาแต่จะเห็นได้แบบที่ขนผ่านไปผ่านมาตรงข้างหลังเองครับหลายคนบอกยิ่งใหญ่อลังการขึ้นทุกปีก็ยิ่งใหญ่ไหมยิ่งใหญ่เหรอมือครับเราก็พยายามอยากจะจริงๆเราก็อยากจะจัดให้แบค่คนที่ทำอะไรเราอยากให้แบบคนที่แบบอยากสนใจอยากจะมาดูเราก็ ถ้าครอบครัวใหญ่ขึ้นก็จะจัดใหญ่เหนื่อยๆด้วยรู้สึกยังที่มีงานไหนเขาทุ่มให้เราสิบตัวครับผมก็ต้องขอบคุณนั่นแหละครับขอบคุณคบขอุณมากๆเลยที่แบบคอยซัพพอร์ตแล้วก็คอยชุมเทชุนดีจากในสมังคมรู้สึกเก็งใจมากทีเต็มใจผมก็เต็มใจมากๆเลยครับแต่ว่าคือถ้าเกิดสมมติเรายิ่งไปปฏิเสธเขาแบบนี้มันก็จะกลายเป็นว่าเขาก็จะยิ่งอะไรอย่างเงี้ยครับผมเราก็เลย อันตามใจพี่พีอะไรกันนะครับก็เราก็ขอบคุณจริงๆเลยเคยได้บอกครับเคยได้บอกเขาเมีว่าแบบพูดครับผมพูดหลายทีมากนะว่าแบบถ้าสมมุติเป็นงานอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่ต้องมีของขวัญไม่ต้องอะไรก็ได้ครับผมแค่แบบมาเจอกันมาแบบไอ้สุขสันต่งก็เกินนะอะไรแค่นี้เราก็แบบดีมากๆก็ถ้าเป็นพวกเสื้อผ้าหรืออะไรพวกเนี้ยครับถ้าเป็นเสื้อผ้าที่เราใส่ไม่ได้หรือว่ามันเป็นเสื้อผ้าที่แบบอาจจะจํานวนเยอะมากๆอะไรอย่างเงี้ยผม จะไปบริจาคด้วยหรือว่าพวกแบงค์พวกอะไรต่างๆที่แบบพี่เขาเป็นแบงค์พับอะไรเงี้ยแกะเสร็จพ่อแม่ผมก็นำไปบริจาคต่อเหมือนกันโอไอ้จริงก<ะ>็คือการตั้งแบบเหมือนกับผมส่งสมาแล้วก็เราได้ทำดูไปด้วยใช่แฮปปี้นะครับผมเพราะว่ามันก็เหมือนกับว่าเรากับที่เคยขับไปได้ร่วมบุญกันมาตัวด้วยครับผมแฮปปี้แฮปปี้มากเรื่องความเป่นเกิดอะไรที่ ตามแมวเป็นตัวพี่บอกว่เแต่เลี้ยงแมวมาไม่เคยโดนกัดไม่เคยครับเนี่ยครั้งแรกและครั้งที่หนักที่สุดด้วยก็ใหม่อะน้องน้องตกใจครับผมเหมือนน้องวิ่งเล่นแล i mean ้วเหมือนขาน้องไปติดกับตะขาอะไรเงี้ยแล้วน้องก็ดิ้นดิ้นดิ้นแล้วน้องตกใจเราก็เลยจะไปช่วยน้องเขาใช่น้องก็เลยหันมาเงียปวดไหมครับไม่ปวดยังได้อีกได้อีก เตรียมคอมาครับผมวอร์มปอดวอร์มคอมาดีๆนะครับผมร้อคิดว่าในในภายในงานเนี่ยน่าจะเป็นงานที่สนุกแล้วก็น่าจะได้ลุ้นในช่วงแน่นอนครับผมยังไงก็วอร์มคอกันมาดีๆนะครับพี่ดีจ๊อนี่อะไรอยากบอกพี่ดีซออไปคะเอาเบาๆนะครับพี่เบาๆนะครับพี่โอเคนะคคคครรัับบบบขขออุณุณครับ